Happy New Year's everyone. สวัสดีปีใหม่จ้า สุผู้สุคน ตอนนี้กำลังออกไปซื้อของมาเฮ็ดแนวกินแลงเนาะจ้าเนาะ ฉลองปีใหม่มาแลงนี่ แต่ว่าบ่ฮู้อยู่ว่าสิเฮ็ดอีหยังกินเนาะ มาเบิ่งกันเนาะจ้าว่าสิซื้ออีหยัง Honey?
Yes.
Please wish a happy New Year to my fan page.
Happy New Year's, everyone. I hope everyone has a great 2021.
Thank you so much. That mean a lot to me.
มาฮอดแล้วเด้อจ้า นี่เขาเอิ้นร้าน Fry's FRY's Fries เนาะจ้าเนาะ บรรยากาศมื้อนี้อากาศเย็นคือเก่าล่ะ ครึมๆ โอ้ย คนก็ใส่หน้ากากกันดีอยู่ สุผู้สุคนเคยใส่หน้ากาก เพราะว่าอยู่นี่โควิดมันระบาดหลายเด้ บ่ใส่ก็บ่ได้ มาเบิ่งเนาะจ้า ข้างในสิเป็นจั่งใด ซูเปอร์มาร์เก็ตบ้านเฮานี่ล่ะ ไปหาซื้อของกันเด้อ คักเนาะ อู้ย บ่ไหว บ่ไหว บางคนก็บ่ใส่แมสก็มี อันตราย จะกินจั่งใด ซื้อแต่อันอาหารแช่แข็งนี่แหละ มันจั่งง่าย ไปไป นี่มา วางนี่มันเป็นอันแผนกของเอเชียเนาะจ้ะ ที่มาซื้อขนมเส้น ราคาแปด Rice noodles สิ 100% เลย มีผัดไทยขายนำเลย อยู่นี่มันก็สิมีเซลฟ์เช็คเอาท์กับแคชเชียร์อยู่วางพุ้น แต่ว่าเฮาถ้าสิเฮ็ดเองเนาะจ้ะ คนก็หลายเติบ เบิ่ง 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 ลอตเตอรี่เนาะจ้ะเนาะ สิซื้ออันเสี่ยงดวงเบิ่งว่าสิจั่งใด ใส่เงินเข้าไปแล้ว I want scratch ticket. ได้ดีเนาะ Which one, honey? ซื้ออันใดดีเนาะ อันนี้เหรอวะ ซื้อแล้วนี่ก็แล้วก็ buy now. หาสิได้รางวัลใหญ่ สิเป็นเศรษฐีเงินล้าน Let's go, honey. Roadrunner so เบิ่ง โอ้ ตัวใหญ่หนึ่ง ที่ร้านจอดรถ Come on, baby. Come on, baby. ไป จุ๊บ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  บ่ย้านคนตัวนี้เนาะ